สวัสดีครับ พบกับผมคมสันภูลสคูนะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนเรื่องของ Photoshop Adobe สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เปิดเข้ามานะครับ เอารูปภาพตัวนี้แล้วกันนะครับ สมมติว่าเรา Open File เข้ามาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี้จะมาแนะนำในส่วนของเครื่องมือที่มีชื่อว่า Select Subject นะครับ หรือว่าเครื่องมือสำหรับตัดตัวแบบออกจาก background คอมอาจจะช้านิดนึงนะครับ รอสักครู่เราได้ภาพมาแล้วนะครับ ขออนุญาตคร่อมภาพหรือตัดภาพออกนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจน ได้มาแล้วเนาะขยายนิดนึง ตัวนี้เลยนะครับผมเรียกว่า Quick Select Tool นะครับ ตัวนี้ Select Subject นะครับผม กดเข้าไปเลย คลิกเข้าไป ปุ๊บ โปรแกรมทำการประมวลผลสักครู่ครับ สังเกตตรงรูปภาพนะครับผม จะขึ้นเส้นประรอบๆนะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรมจะทำการประมวลผลให้ ตรงไหนที่ไม่เรียบร้อย หรือโปรแกรมไม่ได้ประมวลผลให้ เราสามารถใช้ตัวนี้นะครับผมตัวช่วยนะครับผมก็คือบวกลบนี่แหละ เราดันเข้าไปได้แล้วเห็นไหมต่อไปนะครับผมให้เราไปที่ Select and Mask นะครับผมกดคลิกเข้าไปเลย พื้นข้างหลังนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เป็นหรือว่าจะเอาเป็นสีขาว สีเทานะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม background นี้ไม่มีผลนะครับผมคือเราตัดไปแล้ว ตอนนี้คือโปรแกรมมันตัดให้เราเรียบร้อยไปแล้วนะครับเราเราก็จะมาตัว smooth นะครับผมให้ขอบ smooth นิดนึงให้ดูเสมือนจริงนิดนึงโอเคแล้วเลื่อนลงมาตัวที่ output to นะครับผมตรงนี้ให้เราเลือกเป็น new layer นะครับผมให้ท่านเลือกเป็น new layer แล้วกัน แล้วก็กดที่โอเคโอเคไปเลยเสร็จสิ้นเรียบร้อยเห็นไหมเราได้ตัวแบบมาแล้วครับผมเราได้ตัวแบบมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วอย่างหนึ่งเซฟนะครับผมเราต้องเซฟเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เท่านั้นนะครับ ไฟล์ พี เอ็น จี วิธีการเซฟนะครับผมให้กดคีย์ลัดค้างตรงคีย์บอร์ดก็ได้ครับผม Shift Alternate นะครับผม Shift Alternate แล้วก็ S Superman ทันไหมเอ่ย กด Shift Alternate Control แล้วก็ S Superman Shift Control Alternate Superman S Superman นะครับผมตัวนี้อ่ามุมด้านขวามือให้เราเปลี่ยนเป็น พี เอ็น จี นะครับผม เปลี่ยนเสร็จแล้วก็กด save ได้เลย แค่นี้เองครับขั้นตอน เห็นไหมไม่ยากครับผม ยังไงก็ให้ทุกคนลองไปทำดูแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวนำมาฝากใหม่นะครับผมยังไงก็ขอฝากคลิปไว้ด้วยแล้วกัน ไม่มีประโยชน์ หากมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ยังไงก็ขอฝากไว้แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับผม